สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่อีกครั้งหนึ่งครับ ใน map ของ Anime Last Stand ครับ ก็ไม่ได้เจอกันนานครับ หลังจากที่ รู้สึกว่า เอ แอล เอส ครับจะไม่ค่อยมีการอัปเดตสักเท่าไหร่ครับ ก็ตอนนี้ครับมีการอัปเดตใหม่เข้ามาครับ ก็คือมีการอัปเดตของอนิเมะเรื่องครับ GACHIAKUTA ครับอ่าหรือเราเรียกกันว่า องค์กรหน่วยเก็บกวาดครับอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ จะมีตัวละครเข้ามาใหม่ครับในอัปเดตเนี้ยนะครับ ก็มีทั้งหมด ห้า ตัวละครครับอ่ะก็มีตัวละครตามนี้เลยละครับ ก็มีตัวละครอย่างรูโดครับเอนจินริโยครับ แล้วก็ตัวละครอย่างจับเบอร์ แล้วก็ตัวละครชัมมี่ครับอ่าทัมซี่เหมือนกันนะครับ ชื่อ ก็ประมาณนี้ครับ ตัวละครก็เดี๋ยววันนี้นะครับ พี่จะมาสอนน้องๆอะครับ มาสอนน้องๆนะครับในการนะครับ เอ เอฟ เค raid ใหม่ครับ เพื่อจะหาตัวละครทั้งหมด สาม ตัวครับ ก็คือตัวละครอย่างรูโดครับ ตัวละครตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ ตัวละครอย่างจับเบอร์ แล้วก็ตัวละครอย่างทัมซี่ครับ ตัวละครตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งจะหาได้จาก raid เท่านั้นครับ โดยตัวละครอย่างรูโดเองนะครับ ก็จะสามารถหานะครับ อ่าซึ่งเราจะใช้เหรียญตัวเนี้ยนะครับ นี่เราจะใช้เหรียญตัวนี้เลยนะครับ มา craft เอาครับ ตัวละครของลูโดจะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญครับ แล้วก็มีของ อีโว ต่างๆ นานานะครับ แล้วก็อีกสองตัวละครครับ ซึ่งเป็นตัวละครอย่างทัมซี่นะครับ ก็จะอยู่ในนะครับ raid นะครับ เนี่ยตัวนี้เลยครับ Rider Ambush ครับ ก็จะอยู่ใน raid ที่ห้าครับ นี่ตัวละครอย่างทัมซี่ เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ มี pity หรือการันตีอยู่ที่ สามสิบ รอบ แล้วก็ตัวละครอย่างจับเบอร์ครับ ตัวละครตัวนี้เลยครับ จะมี pity อยู่ทั้งหมด สี่สิบ ครับ อ่า สี่สิบ รอบการันตีครับ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะมาสอนน้องๆนะครับ ในการ เอ เอฟ เค ใน raid ที่ หก แล้วกันนะครับ ว่าเราจะใช้ตัวละครตัวไหนนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับ ตัวละครที่ผมจะใช้นะครับ ผมจะใช้ตัวละครแค่สองตัวครับ อันเนี้ยผมเอามาโชว์แค่นั้นเนี่ยครับ เราก็จะได้ตัวละครตามนี้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวตัวละครที่เราจะใช้จริงๆนะครับ น้องๆ พี่จะใช้ตัวละครอย่าง อ่า โกคู แล้วก็ตัวละครอย่างมากิมะครับ แล้วก็ใช้ตัวเงินสองตัวนะครับ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปนะครับ ดูวิธีการ เอ เอฟ เค ในมูมูกันเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะตัดไปที่มูมูกันเลยครับ ไป ไปกันเลยครับทุกคน อ่ะ มาครับน้องๆครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรานะครับ เปลี่ยนมาใช้มูมูนะครับในการเข้าเล่นนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนน้องๆครับในการ เอ เอฟ เค อ่าตัวละครนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่จะเอาเหรียญมาแล้วก็ drop การันตีนะครับ ทั้งทัมซี่แล้วก็จับเบอร์นะครับ ก็ อ่ะก่อนอื่นเลยครับ เราวิ่งเข้าไปที่ raid ครับ แล้วก็ เลือกนะครับ เราเลือกเลย เราเลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไปเลย นะครับ แล้วก็ มาที่ Rider Ambush ครับอ่าแล้วก็มาที่ Act หกเลยนะครับก็บางคนจะเริ่มที่ Act ห้าก็ได้ครับใช้ตัวละครตัวเดียวกันอ่ะคราวนี้ครับเรามาที่ Act สุดท้ายครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับวิธีการ เอ เอฟ เค นะครับก็เราจะเล่นไปก่อนหนึ่งรอบนะครับเราจะเล่นไปก่อนหนึ่งรอบแล้วก็ค่อยมากดตั้ง macro นะครับหรือตั้ง เอ เอฟ เค นะครับ กันในส่วนของอ่าในช่วง retry นะครับหรือถ้าใครใช้ปุ่มที่เป็น auto click นะครับ auto click ก็สามารถวางตัวละครได้เลยครับตามสบายเลยนะครับก็เดี๋ยวนี้พี่จะมาสอนในหลักของ macro แล้วกันนะครับเพราะว่า มีวิธีการเหมือนกันครับอ่ะก่อนอื่นเลยครับน้องๆวิ่งมาที่ตรงนี้ เนี่ยจะมีจุดที่แบบวางง่ายที่สุดนะครับเราวิ่งที่ตรงนี้ครับกดซูมออก นะครับนี่ขยับมานิดนึงครับ นี่แล้วเราก็เงยขึ้นมา เนี่ยนะครับ เงยขึ้นมาอย่างนี้ครับระวังมันจะมีเสาน้องๆเห็นไหมครับมันจะมีเสาอยู่ตรงนี้ครับนี่ น้องๆก็ พยายามเลื่อนอย่าให้มันโดนเสาแล้วกันนี่ อ่ะโอเคไหมครับนี่ พอเราตั้งตรงนี้ได้แล้วนะครับพอเราตั้งตรงนี้ได้แล้วนะครับเราจะมาเริ่มกันนะครับน้องๆอย่าลืมปิดตัวนี้ออกนะครับเรามากด start ครับแล้วก็เรามา test วางก่อนนี่เราจะวางตรงนี้นะครับ นี่เราจะวางตรงนี้ เนี่ยครับเราจะวางตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของการตั้งค่า เอ เอฟ เค อันนี้จะเป็นการ test เอ เอฟ เค เรามากด Auto Upgrade นะครับหลังจากวางตัวเสร็จแล้วเรากด Auto Upgrade นะครับ อ่า มาดูนะครับน้องๆอ่ะคราวนี้ตัวละครทั้งหมดที่เราวางไว้นะครับเพราะถ้าเงินมันถึงตามค่าที่กำหนดแล้วนะครับ มันจะวางตัวละครให้เราโดยทันทีครับอ่า อันเนี้ยเราเราเล่นเป็น speed คูณสามไปได้เลยเห็นไหมครับโกคูเองเนี่ยครับยิ่งตีนะครับก็จะยิ่งขยายร่างขึ้นมานะครับอันนี้จะเป็นโกคูร่าง Last Standian นะครับอ่า อ่าเห็นไหมครับน้องๆ เนี่ยครับวิธีการ เอ เอฟ เค ซึ่งนะครับมันก็จะมีหลายตัวที่สามารถเอามาเล่นได้เหมือนกันครับแต่ก็จะมีการขยับจุดวางนะครับแต่ตัวที่สามารถ เอ เอฟ เค แล้วง่ายที่สุดเลยก็คือตัวโกคู Last Standian นะครับอ่ะคราวนี้ผมเชื่อว่าจะมีหลายคำถามที่น้องๆถามว่าพี่มาคิมะมันบั๊กใช่ไหมนะครับเนี่ยมันบั๊กใช่ไหมเนี่ยน้องๆจะเห็น cooldown ของโกคูเนี่ย สี่จุดเก้าสอง บี นะครับเนี่ยแต่โกคูยังตีอยู่นะครับน้องๆเนี่ยน้องๆมาดูตรงนี้ได้ครับนี่เห็นไหมครับการตีของโกคูจะตีเหนือกว่าต้องบอกน้องๆอย่างเงี้ยครับว่า ตัวละครอย่างมาคิมะเองเนี่ยนะครับในการ buff ของ cooldown และระยะเองเนี่ยนะตอนนี้มี bug นะครับในส่วนของ cooldown ซึ่งตัวละครตัวไหนที่อยู่ในวงนะครับเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับที่อยู่ในวงเนี่ยครับมันจะ bug cooldown ครับเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดเก้า บี เลยนะครับอ่าก็ประมาณนั้นครับน้องๆไม่ต้องตกใจครับตัวละครยังสามารถตีได้ปกตินะครับน้องๆก็กดอัพไปได้เลยนะครับอ่าไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจเห็นไหมฮะตัวละครยังสามารถนะครับยังสามารถนะครับเล่นได้เป็นปกตินะครับก็คือการแสดงผลอาจจะบั๊กบ้างครับไม่ต้องกลัวนะครับน้องๆไม่ต้องกลัวอ่าอ่ะคราวนี้เราจะเข้าสู่เว็บสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะคราวนี้จะมาสอนน้องๆครับวิธีการว่าเราจะตั้งค่าเริ่มยังไงถ้าใครใช้ auto click เนี่ยสามารถวางตัวและอัพ auto ได้เลยนะครับอ่ะคราวนี้คนที่ใช้ macro ครับคนที่ใช้ macro นะครับอ่ะคราวนี้มาดูกันนะครับว่าวิธีการที่เราจะใช้ macro เราจะใช้ยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ตัดไปที่บันทึกหน้าจอทั้งหมดเลยนะครับอ่าอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับอ่ะมาครับน้องๆครับตอนนี้เราตัดมาที่บันทึกหน้าจอทั้งหมดแล้วนะครับเนื่องจากเวลาที่จะบันทึกหน้าจอแล้วบางทีการอัด macro นะครับมันจะไม่แสดงผลนะครับปุ่มของการอัด macro อ่ะเริ่มต้นพอเราจบคำว่า retry แล้วนะครับน้องๆกดมาที่คำนี้ครับ Operation Recorder นะครับก็มากดตรงนี้เลยนะครับน้องๆมากดที่เครื่องหมายบวกครับกดคำว่า create ครับเคาะหน้าจอหนึ่งครั้งครับแล้วก็กด retry อ่ะพอกด retry แล้วนะครับก็ start ครับ double click ไปกดวางตัวละครอย่าง idle double click ไปเลยครับนี่แล้วก็กดตัวละครอย่างบูมา double click ไปกดวางโกคูครับนี่แล้วก็กดมาคิมะข้างๆโกคูครับแล้วก็มาที่ปุ่ม Unit Manager กด Auto Upgrade ครับปิดลงไปแล้วก็เคาะหน้าจอหนึ่งครั้งครับอ่ะคราวนี้ปล่อยให้ตัวละครมันอัพ auto ไปแล้วก็จัดการไปเองครับวิธีการ เอ เอฟ เค มีแค่นี้จริงๆครับอ่ะคราวนี้เราปล่อยให้มันเล่นไปครับปล่อยให้มันเล่นไปตามปกติเลยนะครับมันจะเริ่มนะครับทำการโจมตีในช่วง wave ที่ห้านะครับจะเริ่มทำการโจมตีในช่วง wave ที่ห้าเพราะว่าทางโกคูเองเนี่ยจะสามารถวางตัวได้ละต้องบอกว่าที่มันเป็นขึ้นเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมที่เป็นสีแบบขุ่นๆนะครับก็คือนะครับมันจะสามารถวางตัวละครได้ก็คือการ mark ตำแหน่งการวางได้ก่อนที่เงินจะสามารถวางตัวได้ซึ่งเป็นการนะครับเป็นระบบที่ดีมากๆอ่านะครับสามารถเลือกจุดตำแหน่งแล้ววางตำแหน่งไว้รอได้เลยนะครับซึ่งบอกต้องบอกว่าเกมเนี้ยเป็นเกม เอ เอฟ เค แบบชั้นเลิศเลยนะครับอ่าถือว่าน้องๆคนไหนที่ชอบเกมง่ายๆนะครับตัวละครสมจริงก็สามารถมาเล่นได้ครับภาพสวยนะครับอ่ะเห็นไหมครับน้องๆ อ่ะเราก็จะปล่อยมันเล่นไปตามปกติน้องๆเห็นไหมครับวิธีการอัดเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับทำตามที่บอกเลยนะครับก็ จะไปตามนั้นได้เลยนะครับ อ่าไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆน้องๆอ่ะคราวนี้ ถือว่าง่ายครับก็จะจบอยู่ที่ประมาณสัก อ่าสองนาทียี่สิบประมาณนี้ครับน้องๆไม่ ไม่ช้ามากแล้วก็ไม่เร็วมากครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับตำแหน่งก็จะเป็นตำแหน่งเนี้ยนะครับเป็นตำแหน่งที่ถือว่า อ่า มี position ที่ดีที่สุดแล้วกันนะครับก็ จะอยู่ที่ตำแหน่งประมาณเนี้ยครับจบที่ประมาณสองนาทีครึ่งอ่ะตีไปสองนาทีครึ่งประมาณเนี้ยก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับอ่าเห็นไหมฮะเรียบร้อยครับประมาณสองนาทียี่สิบเก้า หลังจากนั้นน้องๆนับไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่อ่ะพอถึงสิบสี่ครั้งเคาะหน้าจอแล้วมากด stop บันทึก ทีนี้เราก็มาตั้งค่าเป็นว่า เอ เอฟ เค Ludo Raid แล้วกันอ่า เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเราตั้ง เอ เอฟ เค Ludo Raid แล้วก็ก็จะเห็นที่ตรงนี้นะครับเราให้มากดที่คำว่า Infinite นะครับ until stop it นะครับนี่เลยกดแล้วก็ save เพื่อที่จะให้มันเล่นวนลูปไปตลอดนะครับไม่มีการหยุดอ่ะคราวนี้เรามาเริ่มเลยครับอ่าเรามากด play ดูครับ อ่ะเห็นไหมฮะ วิธีการเล่นประมาณนี้เลยน้องๆครับนี่คือวิธีการอัดมาโครของมูมูซึ่งถือว่าง่ายมากๆนะครับก็ ยังไงนะครับน้องๆทุกคนก็ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับก็หวังว่าน้องๆจะมาเล่นเกมนี้เยอะๆแล้วกันนะครับหากใครว่างๆต้องการเกมที่ง่ายๆครับอ่าตัวละครแบบหลากหลายนะครับน้องๆสามารถมาเล่นได้กันทุกคนนะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนครับที่เข้ามาชมนะครับคลิปวิดีโอในครั้งนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ